คลอดแล้วทายาทพันล้านเถ้าแก่น้อยคนที่3น่ารักน่าชังมาก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อลูกสามสำหรับต๊อบอิทธิพัฒน์หรือต๊อบเถ้าแก่น้อย เจ้าของธุรกิจพันล้านเถ้าแก่น้อย ที่ล่าสุดวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ภรรยาสาวมิ้นท์ประภัสสรได้ให้กำเนิดลูกสาวคนที่3น้องโนริ โดยต๊อบเถ้าแก่น้อยได้เผยภาพครอบครัวพร้อมหน้ากันพ่อแม่ลูกครั้งแรกผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุว่า Welcome my baby angel 26 11 2021 #baby nori ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่น่ายินดีไม่น้อยเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ